จะเป็นสภานักเรียน ใครๆก็ว่าง่าย จริงเหรอ
สวัสดีจอมสุราง Hello everyone 你好 Bonjour 안녕하세요 こんにちは
พวกเราไม่ได้ขายฝัน แต่พวกเราทำได้จริงด้วยนโยบาย
ศุกร์ก่อนสอบ อย่าลืมพาคนที่ชอบมาฟังเพลง กับพวกเราและวงพายอาในวันศุกร์อาทิตย์ก่อนจะสอบนะคะ ชีวิตมีปัญหาอย่าลืมมองมาที่เรานะ Line OA ที่จะช่วยน้องๆตามหาของหายคลังข้อสอบ และสายมูต้องร้องกรี๊ดเพราะพวกเรามีการดูดวงและสีมงคลประจำวันจอสอ Gossip พวกเรารวบรวมไว้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมภายในและภายนอกโรงเรียนกรี๊ดรวมไปถึงทุนแลกเปลี่ยนต่างประเทศด้วยนะ และนโยบายสุดท้าย สุขใดเล่าจะเท่าสุขขาเคยเจอกันไหมคะนอนขนมปังทาแยมสตรอเบอรี่ในถังขยะ But don't worry เพราะว่าพวกเรามีกระดาษห่อผ้าอนามัยจากการรีไซเคิลแถมยังช่วยลดโลกร้อนด้วยนะคะ
ก็บอกแล้วไงว่าจะเป็นสภามันไม่ง่าย แต่พวกเราทำได้ เพราะพวกเราคือ Navy Blue Never Die Number One.
มองไปที่เส้นขอบฟ้างดงามแม้ห่างยังมีคนเคียงข้างวันนี้แค่เธอได้ลองทบทวนทุกอย่างยังมีหนทาง